และตรงนี้ก็ โดนยิงตายปากทางนะ
ว่ายทุกวันเหรอคะ
วันออกกำลังกายมันไปหาเรื่องเก่าไง
อื้อหือ
เก่ง
ฟิตน่าดู
เขาว่าแบบแบบซิลอะ
ทหารเรือเก่าเนี่ย
นะเห็นไหม
เขาว่าแบบซิล
เอ็นเอ็นเอ็นตีกลมแล้วนะ น่าจะสี่สิบสองห้าสิบมั้งได้ไหม
ห้าสิบเลยมั้ง
อายุเยอะ
สี่สิบกว่าห้าสิบ
อันนี้อันนี้มาทำเก่า ได้
เขาเป็นคนแข็งแรงนะ
อายุเขาเยอะยังครับเนี่ย อายุประมาณเท่า
สี่ห้าสิบนะประมาณ
พี่เรียกเรียกมาสัมภาษณ์ก่อนนะไหม
เขาไม่หยุดฮะเขาไม่หยุด
อ๋อไม่หยุดเหรอ
เขาว่ายมากี่ปีแล้วคะว่ายน้ำ
เอ๊ะ นานอะ
หรอ โอ้โห
แม่งปากสีที่หายนะ
พี่ขึ้นมาสัมภาษณ์หน่อยได้เปล่าครับ
โอ้ยไม่ได้แดงนะ
พี่ขึ้นมาสัมภาษณ์ก่อนได้เปล่าครับ ไม่หยุดจ้ะ
ไม่หยุดไม่หยุด
นี่
โอ้โห
เขาจะว่ายไปถึงไหน
ว่ายคนนี่ว่ายเข้าบ้านเหรอในน้ำนะ
อ๋อโอ้ที่บ้านก็อยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปในคลองไง
เหรอ งั้นเราตามไปเลยไหม
เนี่ยได้เลยนะ
อืม
นี่
นี่ก็ได้เป็นของ
นะ
พรุ่งนี้วันเสาร์แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อของขาย
นี่ออกมาแล้วเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวหลงออกมา
เอาเหรอ อยู่นี่กันเหรอพี่ตี้
เจริญพรโยม
ไปแล้ว
มีทางไม่ร่วง ดูไว้
คนว่ายน้ำเขาเลยคุย
เก่งที่ขายว่าจริงเลย นี่มันไม่เข้าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ไหนบ้านเขาอยู่ไหนอะ
เอาดูข้างในนี่
เหรอ
ลองดูลองดู
โอ้โห
ห้องต่างๆแต่คนเนี่ยมีทางในธนาคารเก่า ยังไม่ได้ทำอะไรบ้างอย่างนี้คนคนติดตั้งไว้ นี่มันก็ศึกษาไปว่างๆ แต่ถามว่า มันยังไงอ่ะมันก็เหมือนกับคนเขาหาเขาก็ไว้ใจมัน
เก่งมากเลย
ปัญหาที่ไหนมอง เราบ้านเราอยู่นี่เอง
อืม
ตลาด
เขาจะกลับมาไหมน่ะ
อ่ะ
เขาจะกลับมาไหม
ไม่รู้เขาจะว่ายไปถึงไหนเลย
จะว่ายไปไหนอะนะ
ว่ายเป็นกิโลกิโลนี้เลย
อืม
ว่าย
ไม่ไม่เกษียณมันผมว่าน่าจะออกมาแล้วแต่ยังไม่ถึงหกสิบหรอก
อดีตทหารเรือเหรอ
เออ ตรงนี้เมื่อก่อนสี่ห้าศพ
ทำไมอะ
เรือมันชนกันแล้วพัดเข้าไปเนี่ย เนี่ย
นี่เขาว่ายอย่างนี้เลยโอ้ยไม่รู้เท่าไหร่เลยเนี่ยว่ายไปว่ายมาเนี่ย
นี่เมื่อก่อนมีเรือข้าวต้มตรงนี้ เรือข้าวต้มตรงนี้ ตกเย็นแล้วเรือทอดแพเลยเนี่ย กี่เข็มแล้ว
อะไรนะ
ได้กี่เข็มแล้ว ได้ที่ไหน เออ
เอาตรงไหน
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่สัมภาษณ์กัน
เดี๋ยวรอ เอาเป็นว่าเล่นเลยแม่
ยี่สิบสามแล้วค่ะ
พี่ว่ายว่ายน้ำอย่างนี้ทุกวันไหมครับ
ว่ายน้ำทุกวันถ้าไม่มีธุระ
ครับ
ครับมาเป็นประจำ
เหรอครับ
ประมาณสองโมงไปแล้ว
ครับ ใช้เวลาเท่าไหร่ครับพี่
ประมาณสี่สิบนาที
สี่สิบนาที
ครับ
ระยะทางที่ไปกลับเนี่ย ประมาณเท่าไหร่
ไมล์หนึ่งพันแปดร้อย
ไม่เคยหยุดเลย
อ๋อไม่ได้หยุดครับไปกลับตัวแล้วก็มา
ครับ ทำไมถึงพี่ คิดว่าว่ายน้ำแล้วมันจะดียังไงครับ
ว่ายน้ำก็ออกกำลังกายตอนเช้าไงครับ
ครับ
เพราะไม่มีเวลาไปวิ่งเพราะว่ามันต้องใช้เวลาเยอะ
โอ้
ว่ายน้ำก็แค่สี่สิบนาทีก็
ครับ
หมดแล้ว
โอ้ แล้ว
มันช่วยเรื่องอะไรเราได้มั่งอะ
ก็เป็นนักกีฬาชาวบ้านธรรมดา ที่เขาไปวิ่งปั่นจักรยานกันอะไรเงี้ยเราอยู่ริมน้ำเราก็เลยเลือกว่ายน้ำ
เคยเคยเข้าแข่งขันอะไรไหมฮะ เรื่องว่ายน้ำเนี่ย
ไม่เคย
เพียงแต่ออกกำลังกายอย่างเดียว
ใช่
แต่มันก็เป็นเรื่องแปลกที่ที่ว่าคนอื่นเขาไม่ทำกันอ่ะ
เนาะพี่กำนันเนาะไม่มีใครทำ
ไม่มี
ไม่มีคนทำ
ในของนี้ทั้งของไม่มี
แบบนี้ไม่มีคนทำแล้วว่ายในคลองพื้นบ้านด้วยนะ
ว่ายน้ำเป็นทุกคน
ครับ
ที่เนี่ย ไม่มีใครว่ายไม่เป็น
ครับ
แต่ว่ายไม่ได้
อ๋อเพราะว่า
เพราะว่ามันเป็นแบบนี้
<laughs>
<laughs> มันมีมังกรตัวเท่าหมาเลยอะ
ฮะ
จริงๆ
แล้ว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 พี่
คนกลัว
พี่ว่ายไปมานี่ไม่กลัวเรือหรืออะไรเหรอ
เหรอ
คือจริงๆเราก็เหมือนวัตถุลอยน้ำ
ครับ
ที่มันไม่ได้กว้างมากนะคลองนี้กว้างประมาณยี่สิบเมตรมันตลบกันได้อยู่แล้ว
ครับ ครับ แต่ทุกคน
บ้านผมอยู่คลองเนี้ย
เออแต่ทุกคนรู้รู้กันว่าว่าเห็นพี่ว่ายมาเนี่ยเขาก็หลีกให้เรือ
จริงๆผมเห็นเขาก่อน
อ๋อ
เขาอาจจะไม่เห็นผมก็ได้แต่เราต้องเห็นเขาก่อน
พอเห็นก่อนเราก็หลบได้
ใช่
อ๋อ
เห็นตั้งแต่ขอบฟ้าแล้วครับ
อืม
อืม
พี่คิดว่าการออกกำลังกายว่ายน้ำเนี่ยมันมันทำให้ชีวิตมันร่างกายเราเป็นไงบ้าง
ออกกำลังกายก็ปกติครับ
ครับ
มันก็คือนักกีฬาคนหนึ่งแค่นี้เอง
ครับ
ไม่มีอะไรพิเศษ เป็นชีวิตประจำวัน
ครับ
ก็มีคนที่ไปวิ่งทุกวันไปออกกำลังกายที่ที่โรงเรียนเนี่ยผมไม่ค่อยมีเวลา
ครับ
ก็เลยเลือกว่ายน้ำ
พี่อยากเชิญชวนให้คนที่แบบเออเขาไม่เคยออกกำลังกายเนี่ยมาว่ายน้ำเนี่ยมันทำให้สุขภาพ
ว่ายน้ำไม่ไม่ใช่ทำง่ายๆครับคือคือมันมีความเสี่ยง
ครับ
เชิญชวนเขาถ้าเกิดเขาเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยเรารับผิดชอบไม่ได้
ครับ
อืม
แต่ว่าคือแล้วแต่คนว่าถ้าว่ายเป็นก็มาว่ายได้ นะใน
ครับว่ายแต่ว่ายภูมิประเทศมันยากมันต้องใช้เครื่องมือช่วย
ครับ
มันไม่ทันลูกคลื่น
อืม
ไอ้นี่อะไรอะคะ
อันนี้ก็เป็นตีนกบไงครับ
ตีนกบ
อืม
อ๋อ
เป็นเครื่องมือ
ช่วยได้ช่วย
มันมันช่วยยังไงครับไอ้ตีนเป็ดเนี่ย
มันมันหนีลูกคลื่นไงมันมีความเร็วสามเท่าของตัวเปล่า
เหรอฮะ
อ๋อ
อืมหนักไหมฮะเนี่ย
ฮะ
ประมาณ
อุ้ยก็หนักเหมือนกันเนาะ
สองกิโล
สองกิโลเนี่ย
โอ้โห
ไม่ข้างเลยเลย
ฮะ
หรือว่าหรือว่าอัน
เนี่ยนะ
ข้างละโล
ข้างหนึ่งข้างละโล
โอ้โห
อืม
อุ้ยมันมันมันหนักมากแล้วขากำลังโอ้โหยก
บึบบึมเนี่ยมันต้องกลัว
เพราะผมเห็นพี่ ต่อเนื่องเลยนะว่ายต่อเนื่องเลย
พี่เคยฝึกมาก่อนไหมครับว่ายน้ำเนี่ย
ว่ายน้ำเป็นอาชีพครับ
ครับ
ผมเป็นนักดำ
นักดำน้ำ
อ๋อ
ครับ
เป็นเป็นราชการเหรอ
ใช่
อยู่
อ๋อ
ทัพเรือ
โอ้ก็เลยฝึกอยู่เรื่อยเลย
อาชีพผม
ครับ
อยู่ใต้น้ำ
อ๋อครับ
ที่ใต้น้ำ
โอ้โหขนลุกเลย
หน่วยซิลป่ะคะ
แต่ผมเกษียณแล้วผมเป็นประดาน้ำไม่ใช่ซิล
ประดาน้ำใช่ไหมอ๋อนักประดาน้ำ
เกษียณแล้ว
ครับ
เอ๊ะรู้สึกผมเคยไปไปที่นู่นนะผมไปทำเรื่องราวเกี่ยวกับนักประดาน้ำที่ว่าอ่าดำน้ำ สิบเมตรยี่สิบเมตรห้องอ่า จำลอง ที่สัตหีบอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ที่สมมุติว่าไปดำน้ำเนี่ยสสมมตินะสมมติว่าถ้าเกิดในกรณีเด็กติดถ้ำ
ที่เปิดห้องไป
ที่เขาถ้ำนางนอนเนี่ยพี่สามารถแทรกเข้าไปช่วยได้ไหมถ้าเกิดในกรณีในในในร่างกายเราขนาดนี้
มันก็พวกผมเนี่ยที่ไปทำ
อ๋อ
เอาเหรอ
ครับ
อืม
ป๊า
มาเจอตอเลยเนี่ย
บเจอเขาแล้ว
อ๋อพี่ก็ไปช่วย
ครับ
ไปช่วยน้อง
ไปช่วยมาด้วย
ครับ ตอนนั้นมีมันมีเหตุการณ์สองอย่างที่ที่ภูเก็ตเรือจมน้ำลึก
โอ้
แล้วเขาก็ให้ไปทำที่นั่น แล้วซีลก็เลยไปทำที่เชียงราย
ครับ
มีหน่วยดำน้ำอยู่สองหน่วยครับ
พี่ดูขนผมลุกเลยพี่
มีพี่หนึ่งในนั้นใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ล้อเล่นนะผมมาเจอตอเลยพี่
ไม่ไม่ใช่ผมผมเป็นพวกนักดำครับ
คุณพี่เป็นนักดำ
ครับ
อ๋อ
ในในส่วนช่วยที่เขาถ้ำนางนอนเนี่ยพี่ช่วยยังไงฮะเข้าไป
พี่ช่วยยังไง
ไม่ไม่พวกผมพวกผมไปที่ภูเก็ต
ไปภูเก็ต
อ๋อไปที่ภูเก็ต
ครับ ไปดำน้ำลึก
อ๋อไปคนละทีมคนละทีมกัน
ครับ อ่า
ดำน้ำลึกที่ไปที่ไปดำถ้ำนี่ไม่ได้ดำน้ำลึก
ครับ
ดำไกล
อ๋อ
ที่ภูเก็ตนี่เจอเหตุการณ์อะไรคะ
ภูเก็ตก็เรือจมไงครับไปกู้เรือจม
เรือจม
ครับ
อ๋อ
เวลาใกล้เคียงกันนะ
ใกล้เคียงกัน มีสองเรื่องเกิดขึ้นตอนนั้น
เหรอคะ
สองเคสเลย
ปีปีไหนพี่พอจำได้ไหม
เรือ
ที่ไหนนะ
ที่ภูเก็ตอ่ะ
ที่ภูเก็ตอะ
ภูเก็ต
ครับ
ที่พี่ไปอะค่ะ
มันปีเดียวกันนั่นแหละ
ปีเดียวกัน
อ๋อปีเดียวกัน
ปี
กับ
ที่เขาถ้ำนางนอนใช่ไหม
เดียวกันก็ของมันสองเคสไง
ตอนนั้นมีคนตายไหมที่ภูเก็ตหนูจำไม่ได้แล้วทำ
ภูเก็ตไม่ ผมไม่แน่ใจนะ
อืม
แต่ไปกู้เรือ
ไปกู้เรือ
กู้เรืออ๋อ
ครับ
อืม
อ๋อผมจำได้แล้วอืมกู้เรือที่ภูเก็ตตอนนั้น
อืม
มันแล้วแต่นายสั่ง
ครับ
เขาเขาจะให้หน่วยนี้ไปทำไอ้นั่นหน่วยผมไปทำที่นู่น
อ๋อ อ๋อ
โอเค
พี่พี่ชื่ออะไรคะ
แข็งแรงมาก เหมือนกับพี่เคยผ่าขามาเหรอ
ครับ
เป็นไรฮะ
รถชนกัน
โอ้โหเหตุอุบัติเหตุนะ
พี่ชื่ออะไรคะ
จ่าเอกกันนบครับ ก็ไก่ล้อหัน
กอไก่รอหัน
นอนเนน
นอนเนน
นอนหนูพอพาน
นอนหนูพอพาน
เตชะรัตน์เตชะรัตน์
นามสกุล เตชะรัตน์มีสระไหม
ไม่มี
อายุค่ะ
แปดหมู่ห้า
แปดหมู่ห้าตำบล
ปราสาทสิงห์
พี่ของพี่นี่ตำแหน่งไหนคะดีอดีต
อ๋อ เป็นเจ้าหน้าที่ครับ
ที่สงครามโลกก็อมพันธ์จำได้คุณวุ้นเจ้าหน้าที่ถอดทำลายอมพันธ์
เยี่ย
คะถอดทำลายอมพันธ์รัสยาแค่นี้จะไม่มีคนดีพี่มีเบอร์ไหมอ่ะ
หนึ่งเก้าแปด
หนึ่งเก้าแปดห้า
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งห้าลูกจานถ่ายรูปคู่กันไหม